ขอนอบน้อมแด่พระบรมมหาศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอถวายความเคารพ พระมหาเถระ พระเถระ พระมัชฌิมะ พระนวกะ สามเณร ธรรมสวัสดีแม่ชี แม่ชีพุทธ และ อุบาสกอุบาสิกา ท่านผู้ปรารถนา ในธรรมะ ในแบบของประถมธรรม ซึ่งแม่ชีพุทธท้องฟ้ามาพบกับท่านอีกครั้งนะคะ มีคำถามว่า <clears throat> การถามธรรมะ แก่ผู้รู้หรือผู้ไม่รู้ก็ตาม หรือผู้รู้น้อยรู้มากก็ตาม แก่เพื่อนฝูงแก่ใคร แก่พระแก่อาจารย์ ควรที่จะ วางตัวในการถามคำถามอย่างไร อันเนี้ยคนที่ถามอย่างนี้ได้เนี่ยต้องมีธรรมะแล้ว เพราะว่าถ้าไม่มีก็เห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาถามไปก็ได้อยากรู้ก็ถาม <laughs> ทีนี้ จากประสบการณ์ของแม่ชีพุทธท้องฟ้า ที่มองเห็น ผู้คนเห็นสังคม เห็นเรื่องราวที่อยู่ในวัด เห็นกาลเทศะต่างๆ เห็นวิถีและวิธี ที่ ฆราวาสศีลห้า ปฏิบัติต่อผู้ที่มีศีลสูงกว่า มีทั้งดีและไม่ดีคละกันอย่างแน่นอนนะคะ เพราะโลกของเรามันหนีไม่พ้นหรอก มันก็มีดีไม่ดีคละกันไป ดี 5% ดี 10% ดี 100% ดี 100% มีแต่พระพุทธองค์ <laughs> ทีนี้เนี่ย ก็จะแนะนำอย่างนี้ค่ะว่า หากท่านอยากจะถามธรรมะแก่ใครก็ตาม ใครก็ตาม ท่านจะต้องถามธรรมะเขาด้วยความนอบน้อม เพราะเรากำลังถามธรรมะและเรากำลังจะได้รับธรรม เราต้องเคารพธรรมะนั้นที่ออกจากปากเขา มันมีอย่างนี้นะคะ พระพุทธองค์บอกว่าศีลแปลว่าปกติ ผู้ใดที่ทำการทำตัวทำวาจาไม่ปกติผู้นั้น พร่องเรื่องศีล แล้วผู้ที่พร่องเรื่องศีลควรนอบน้อมหรือกราบไหว้ไหม ควรเคารพหรือเชื่อฟังไหม อันนี้ต้องคิดเอาเอง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่ะว่าถ้าบังเอิญคนที่พร่องศีลนั้น นำธรรมะที่ดีดีออกมาพูด เหมือนเขาไปรู้อะไรมาแล้วเขาก็อยากบอกต่อเพียงแต่ว่าศีลของเขามันไม่สมบูรณ์มันพร่อง เขาก็อาจจะพูดจาไม่ไพเราะ แต่มันดูมีคุณค่าใช่ไหมคะในการฟัง อยู่ที่ท่านจะเลือกค่ะ บางคนบอกฉันขอฟังจากปากพระ พระดีไม่ดีแต่อย่างน้อยมีศีล และอย่างน้อยก็พูดจาเป็นปกติศีลคือปกติ ขอฟังธรรม จากผู้ให้เกียรติธรรม ขอฟังธรรมะจากผู้ที่ให้เกียรติธรรมะ ให้ธรรมะได้ออกมาจากปากที่ใสสะอาดปากที่มีศีลปากที่เป็นปกติ ราบรื่น แต่ถ้าหากว่า เป็นปากที่ไม่ปกติอันนี้แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกเอานะคะ ซึ่งที่จริงมันก็มีทั้งประโยชน์และโทษละคนปนกันนะในโลกมนุษย์เรา ถ้าอันไหนเป็นประโยชน์ท่านคิดว่าท่านฟังได้ แล้วท่านคัดกรองแต่ประโยชน์มาท่านที่ฟังหรือท่านที่ค้นหาธรรมท่านก็ได้ประโยชน์กลับมา ส่วนอันไหนที่มันไม่เข้าท่าถ้าท่านมีสัมมาทิฏฐิท่านคัดกรองได้ว่าอันนี้ไม่เข้าท่าก็ปล่อยเข้าไป ก็ให้อยู่กับเขาไปเขาเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ย หรือเปิดโอกาสให้คนได้ทำความดีว่าถ้าเขาพูดจาไม่เพราะแต่เขาก็ยังได้ ถ่ายทอดธรรมะ ให้เขาได้มีโอกาสได้บุญ เราก็ฟังก็ได้แต่บางคนเขาก็ไม่จำเป็นต้องฟังเขาก็ไม่ฟัง ฟังแล้วรู้สึกจิตตกก็ไม่ฟังเพราะว่าไปหาฟังจากพระจากเจ้า ไปหาศึกษาตาม YouTube ที่คนอื่นๆเขาพูดก็ได้ ทีนี้ถ้าหากว่า ท่านผู้ฟังเองญาติโยมเองอยากจะถามธรรมะกับใครให้นอบน้อมไว้ก่อนนอบน้อมไม่จำเป็นต้องหมอบกราบคลานเข้าไปกราบเพื่อนคุยกับเราคุยธรรมะกับเพื่อน พูดด้วยความมีศีล นะคะใช้คำพูดที่ปกติให้เกียรติธรรมะ ให้เกียรติธรรมะที่กำลังที่จะออกจากปากเพื่อนและสิ่งคำถามถามธรรมที่กำลังจะออกจากปากท่านปากท่านจะต้องทำให้เป็นปกติเพื่อจะมีธรรมะออกไปถามและจะได้รับธรรมะเข้ามา อันนี้เป็นการให้เกียรติ นะคะเป็นการให้เกียรติธรรมะ และเป็นข้อปฏิบัติของความปราณีต ในการที่จะเป็นผู้ ที่ มีศีลดีมีศีลปราณีตขึ้น นะคะ ทีนี้มันมีอย่างนี้ค่ะจากประสบการณ์เนี่ยเคยมีครั้งหนึ่งแม่ชีพุทธท้องฟ้าดูใน YouTube รายการธรรมะที่มีพระเนี่ย ทำรายการจัดรายการ พระรูปนั้นก็ดีดีค่ะให้ธรรมะเยือกเย็นพูดจาเนิบๆเยือกเย็นแล้วก็มุ่งประโยชน์ที่จะให้ถึงแก่ประชาชนญาติโยม ทีนี้คนถาม แม่ชีพุทธก็มองอยู่ใน YouTube นะ คนถามมาด้วยความแบบมุ่งมั่นใจในตัวเองว่าธรรมะของตัวเองเนี่ยใช่แน่ๆเด็ดแน่ๆไอ้สิ่งที่พระรูปนี้น่ะรูปนั้นน่ะที่ตัวเองจะไปถามธรรมพูดไว้ผิดไม่ถูก ด้วยความที่รู้สึกอย่างนั้น เหมือนมาลองวิชาไหมอะคะ ก็ใช้คำที่ ถามใช้น้ำเสียงที่แย่ ในการพูดใช้น้ำเสียงที่ไม่นอบน้อมต่อธรรมะไม่นอบน้อมต่อพระอาจารย์รูปนั้น ใช้กริยาที่กลางก็ไม่นอบน้อมอีก อย่างนี้ แล้วก็ใช้เนื้อหาในการพูดออกไปจากปากที่เป็นการดูหมิ่น ว่า อาจารย์ท่านนั้น ท่านพูดมาอย่างนี้อย่างนี้เนี่ย มันไม่ใช่นี่ผมเรียนมามันอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> อ้าวเอาแล้วมันเป็นการประลองยุทธของการที่แบบฉันรู้อย่างนี้เธอรู้อย่างนั้นฉันรู้อย่างงู้น นั่นไม่ใช่วิถีของผู้ที่เห็นธรรมหรือผู้ที่กำลังจะเสวนาธรรมไม่ว่าจะเป็นพระต่อพระ ชีต่อพระชีต่อชีชีต่อคนธรรมดาคนธรรมดาต่อคนธรรมดาไม่ว่าใครต่อใคร จะต้องนอบน้อม ดังนั้นท่านจะต้องเป็นผู้นอบน้อม คือผู้ที่ทำตัวสงบไว้ ถามธรรมะเนี่ย เมื่อเรารู้เช่นนี้มาแล้วเราคิดว่าเขาผิดเนี่ยความกลางกล้ามเนื้อเราจะเกร็ง ความผงาดขึ้นว่าข้าแน่จริงมันจะมาโดยที่เจ้าตัวอาจจะไม่รู้ตัวเลย มันก็มาแล้ว1 2 3 4 5กิเลสไงกิเลส ความเชื่อมั่นคือยึดมั่นถือมั่นนั่นเอง เมื่อยึดมั่นถือมั่นแม้จะยึดมั่นในเรื่องของธรรมะที่ตัวเองเรียนมา แต่ไอ้ความยึดมั่นนั้นก่อให้เกิดกิเลสไหมคะเพราะความกลางเกิดขึ้นเลยกิเลสมามันเป็นบ่อให้เกิดความกลาง เพราะยึดมั่นถือมั่นความรู้นั้น แต่ถ้าผู้ที่รู้ด้วยสัมมา ทิฏฐิ เขาจะไม่ยึดมั่นเขาจะรู้ว่าเขารู้สิ่งที่ถูกต้องไง หรือเขามีบางอย่างที่เขาอยากจะปรับปรุงแก้ไขหรืออยากจะเติมให้มันใสกิ้งกว่านี้ เขาจะถามอย่างนอบน้อม ถามพระธรรมจะเอาพระธรรมมาเขาจะถามอย่างนอบน้อมเช่นเขาอาจจะไม่เชื่อหรอกว่าอาจารย์รูปนั้น พูดอย่างนั้นมันจริงหรือเปล่าอ๋อไม่น่าจะจริง มันจริงหรือเปล่านะมันใช่เหรอ เขาจะสงสัยแบบนี้เขาไม่ใช่จะสงสัยว่าพูดมาเนี่ยไม่จริงหรอกฉันรู้มาอย่างเงี้ยของฉันน่ะถูกเห็นไหมมันคนละ อย่างกันเลยกิเลสกับการสงสัยเพื่อค้นธรรมมันจะคนละอย่าง ดังนั้นก่อนอื่นเราต้องนอบน้อมสำรวมกิริยาวาจาและสำรวมกิเลสของเราแล้วถามธรรมะออกไปว่าพระอาจารย์เจ้าคะ สิ่งที่ท่านเทศมาเช่นนี้ โยมเคยได้ยินจากที่อื่นมาว่าเช่นนี้หรือโยมนั่งมาที่เห็นว่ามันเป็นเช่นนี้ ท่านลองให้ธรรมะกับโยมสิคะว่าที่จริงมันน่าจะเป็นเช่นไร สิ่งที่โยมรู้มามันคืออย่างนี้1 2 3 4แล้วสิ่งที่ท่านเทศมาเป็นอย่างนั้นท่านลองพิจารณาธรรมแล้วก็โปรดโยมอีกสักรอบสิคะ นี่ค่ะความนอบน้อมตัวอย่างของความนอบน้อมเป็นเช่นนี้ ทั้งๆที่บางครั้งเรารู้เต็มอกว่าสิ่งที่ท่านพูดนั้นอาจจะผิด หรือผิด แต่ผิดแล้วทำไม ผิดแล้วเราไปเหยียบย่ำท่านเหรอ ผิดแล้วเราไปดูถูกท่านเหรอว่าโอ้ท่านพูดมาถูกตั้ง 99% ไอ้ 1% นี่ท่านผิด นั่นน่ะเราเป็นตัวกิเลสตัวร้ายตัวนรกเลยนะคะเพราะเราไม่ได้อัญเชิญพระธรรมที่จะออกจากปากเราแล้วเข้าหูเราได้ซ้ำแต่เรากำลังไปหมิ่น ดังนั้นผู้ที่มีธรรมะก็จะนอบน้อมและถามด้วยจิตใจงดงามและใส ใสเพื่ออะไรบางครั้งแม่ชีพุทธท้องฟ้าเคยไปถามพระรูปหนึ่งนะ ถามด้วยความนอบน้อมด้วยจิตใสจริงๆนะคะ แค่อยากจะให้ท่าน ถ้าสิ่งนั้นถูกก็อนุโมทนากับท่านนะคะคือเราก็จะได้เกาะชายจีวรท่านไปด้วยเพราะพระเนี่ยศีลสูงกว่าเราบุญสูงกว่าเรามากเนื้อนาบุญนี้นะดีที่สุดในโลกแล้วนะคะในคำสวดมนต์ก็บอกไว้เราเนี่ยศีล8ข้อ ไม่เท่าศีล227เราต้องนอบน้อมไว้นะคะอย่าไปหยิ่งเผยอ นะคะอย่าไปหยิ่งผยองพองขนว่าถ้าเราเก่งข้อนั้นข้อนี้เราจะเก่งกว่าสงฆ์โอ้ย ไม่ใช่นะคะดังนั้นจะต้องนอบน้อมเข้าไว้และการนอบน้อมนะมันบ่งบอกว่าธรรมะของเราสูงแค่ไหน อย่างนี้แต่พระเนี่ยอดทนอดกลั้นนะเห็นว่ามาแล้วคนนี้มาลองยุทธแล้วท่านก็เฉย ท่านก็ยังเย็นท่านก็ยังโปรด โอ้โหนั่นเป็นตัวอย่างที่ดีให้เราได้เห็นแต่เราเห็นหรือเปล่าหรือเข้าใจว่าพระต้องทนต้องทนพระต้องปลงสิต้องปลงสิมันไม่ใช่นะ มนุษย์ปุถุชนศีลห้าเนี่ยต้องรู้จักนอบน้อมด้วยนะคะ เวลาจะถามธรรมะจากพระแม่ชีพุทธท้องฟ้าแนะนำว่า ถามด้วยความนอบน้อมแม้จะไม่เชื่อแม้จะมีสิ่งขัดแย้งอยู่ในใจ ต้องถามด้วยความนอบน้อมเพื่อว่าเผื่อจะมีธรรมอันใด ที่สูงกว่าที่เราจะเข้าใจเพื่อจะเปิดดวงตาของเราให้สว่างขึ้น อย่างนี้ แล้วการฟังธรรมของคนเราเนี่ย ฟังแล้วเนี่ยไม่เข้าใจ ทั้งที่เรียนมาเยอะเพราะเขา เดี๋ยวจะบอกว่าไงดี เขาเรียนมาเยอะเขาเชื่อมั่นในการเรียนของเขาเสร็จแล้วพอเขาไปฟังธรรมแล้วเขา บางข้อแล้วเขาไม่เข้าใจฟังธรรมจากพระแล้วไม่เข้าใจ เขาจะเชื่อสิ่งที่เขาเรียนมา เขาก็จะ ว่าพระว่าพระพูดอย่างนี้ได้ยังไง แม่ชีพุทธท้องฟ้าก็อยากจะแนะนำว่า ถ้าเรารักเมตตากัน เราย่อมไม่อยากให้เห็นเพื่อนมนุษย์ของเราดิ่งลงนรกภูมิหรือกลายร่างเป็นสัตว์ เดรัจฉานเปรตอสุรกายสัตว์นรกนี่เขารวมเรียกว่าอบายภูมิเพราะถ้าเรามีจิตแบบนั้นมันลงอบายอะค่ะ เราก็จะมาช่วยปิด สำเร็จไม่สำเร็จไม่รู้แหละแต่เราก็จะช่วยชี้ทาง ทีนี้เราก็มาบอกกันว่าแม้แต่การถามธรรมะนะคะ เราก็ถามแบบว่าอย่า เรามีความรู้ใครมีความรู้มาดีก็ตามทีเรียนสูงเรียนนักธรรมเรียนอภิธรรมอะไรก็ตามทีถ้าจะถามธรรมะพระรูปอื่น ก็อย่าถามอย่างเราเป็นผู้รู้ให้ถามอย่างเราไม่เป็นผู้รู้นี่แหละและก็อีกอย่างหนึ่งถ้าหากว่า พระรูปนั้นอธิบายมาอย่างนี้ตัวเองเรียนมาไม่มีไม่เข้าใจ อย่าเพิ่งรีบด่วนว่าเฮ้ยไม่มีในตำรานี่ท่านพูดอย่างนี้ผิดอย่าลืมว่าการปฏิบัติกับปริยัตินี่ แม้จะควบคู่กันและไปด้วยกัน พึ่งพาอาศัยกัน แต่ปฏิบัติเห็นจริงเห็นแท้มากมาย มากมายแจ่มแจ้งมากมายกว่าปริยัติมากมายนัก ดังนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าท่านเรียนปริยัติแล้ว แล้วท่านอาจจะได้ยินปฏิบัติ และท่านบอกว่าไม่มี บางทีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่แม่ชีพุทธท้องฟ้าอยากจะชะลอให้ท่านชะลอจิตท่านไว้ก่อน ธรรมที่เราฟังไม่รู้เรื่อง ไม่เข้าใจหรือคิดว่าไม่มีแสดงว่าเราสุดเพดานพินแค่นั้น นั่นอาจจะเป็นธรรมะที่สูงกว่าเรา จนเราไม่อาจที่จะเข้าใจ เพราะถ้าต่ำกว่าเราต้องรู้สิ <laughs> ใช่ไหมคะมีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าไม่สูงกว่าก็คือ เป็นธรรมะที่ผิดคือออกนอกเขตไปเลยมันมีสองอย่างดังนั้นจงชะลอไว้เมื่อเราไม่รู้ว่ามันคืออย่างไหนกันแน่ระหว่างเป็นธรรมะที่สูงกว่าอำนาจของธรรมะที่มีในตัวเรากับอีกอันนึงเป็นการ เป็นธรรมชนิดธรรมที่ไม่เฉยไฉไปไม่ถูกต้องผิดอะไรอย่างนั้น นะคะเพราะว่าไม่ว่าอะไรผิดหรือถูกอ่ะ ผู้ปฏิบัติจะไม่คิดอย่างนั้น ในสังคมคิดอย่างนั้นแต่ผู้ปฏิบัติไม่คิดอย่างนั้น นะคะเพราะว่าถ้าในขณะที่เราปฏิบัติในจิตถ้ามีผิดมีถูกมีชั่วมีเลวมีดี มันก็ไม่เป็นปรมัตถ์ ปรมัตถ์ไม่มี ผิดชั่วเลวดี นั่นคือในการปฏิบัติ แต่ถ้าเกิดออกไปแล้วเราก็รู้ว่าสังคมเนี่ยอันไหนที่เขาเรียกว่าอย่างนี้นะเขาเรียกว่าชั่วอย่างนี้เขาเรียกว่าเลวเรียกนี้เรียกว่าดีอย่างนี้เรียกว่าน่าสรรเสริญอันนี้เรียกว่าไพเราะอันนี้เรารู้จักว่าอันนี้ข้างนอกเขาเรียกว่ายังไงและต้องทำไปตามระเบียบนั้น เรารู้จักนักบวชรู้จักแต่ถ้าข้างในแล้วนะ คนด่าพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าได้ยินคนด่า ท่านไม่มองว่านั่นเป็นเลวหรือดี ระดับปรมัตถ์คือได้ยินแค่เสียง เสียงเหมือนกันหมดเสียงฟ้าผ่าเสียงด่าเสียงรถยนต์เสียงอะไรเสียงเมื่อเราไม่แปลว่ามันเป็นเสียงอะไร เราก็ได้รู้แค่มันเป็นเสียงพอรู้เป็นเสียงมันก็ไม่กระทบจิต ใช่ไหมคะไม่กระทบจิตเรา เอาแล้วไงแม่ชีพุทธจะไปไกลอีกแล้ว <laughs> จะไปไกลอีกแล้ว <laughs> เอาเป็นว่าอย่างน้อยก็ได้อธิบายให้ท่าน ได้เตือนสติเตือนจิตท่านไว้นะคะ เราเป็นชาวพุทธด้วยกันเราต้องเกาะมือจับมือกันไว้โดยเฉพาะเป็นชาวไทยแผ่นดินนี้แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเราก็จะต้องเกาะมือกันไว้จับมือกันไว้อะไรที่เราที่จะช่วยฉุดรั้งดึงกันได้ เราจะช่วยฉุดรั้งดึงกันไปถามว่าไอ้คนฉุดคุณน่ะเขาเจ๋ง 100% หรือยังยังคนเจ๋ง 100% คนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นคนดีคือใคร พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ด้วยดี พวกเราทั้งหลายเนี่ยทั้งนักบวชนักไม่บวชเนี่ย นะคะมันก็มีทั้ง สะอาด ด่างสกปรกเทาขาวดำ บางคนบอกว่าโลกนี้ไม่มีหรอกสีขาว มีแต่สีเทาๆเท่านั้นนะไม่จริงนะคะ ไม่จริงเคยมีคนมาต่อว่าเพราะเรารู้ว่าเราบริสุทธิ์ เรารู้ว่าเราขาวเราจึงรู้ว่ามีขาว บางคนบอกโลกนี้ไม่มีหรอกไม่มีอะไรหรอกที่มันจะถูกจริงสะอาดบริสุทธิ์มีค่ะ แล้วไม่มีอะไรหรอกที่จะดำไปหมดไม่จริงค่ะมีค่ะ มีดำมีขาวไม่เช่นนั้นถ้าไม่มีสองสีนี้ มันจะไหลมาปนกันจนกลายเป็นสีกลางซึ่งเป็นสีเทาได้อย่างไรสีเทามาจากไหน มาจากสีขาว แสดงว่าสีขาวมีจริงจิตที่ขาวบริสุทธิ์มีจริง สีดำมาจากไหน สีเทามาจากไหนสีเทามันมาจากสีดำที่ไหลเข้ามาเหมือนกัน สีเทาจะเกิดขึ้นได้ไหมคะถ้าไม่มีสีดำกับสีขาว เกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นถ้าท่านเป็นคนที่ดีบ้างไม่ดีบ้างก็แสดงว่าท่านมีทั้งขาว มีทั้งบริสุทธิ์และไม่บริสุทธิ์คือดำขาวและดำพอมันมาปนกันเหมือนเอาสีมาคนใส่กันมันก็เป็นสีเทาดังนั้นจงอย่าเชื่อว่าโลกนี้มีแค่สีเทา เพราะที่มาของสีเทามีดำและมีขาว ดังนั้นในตัวท่านจึงมีขาวได้มีดำได้ มีเทาด้วย อย่าลืมว่ามนุษย์ เกิดมาได้เพราะมีศีลห้าครบ สมบูรณ์ ท่านจึงมีสิทธิ์เกิดเป็นมนุษย์ แต่เมื่อเกิดแล้วเนี่ยถ้าหากว่าท่านพกจิตของความเป็นสัตว์เดรัจฉานในภพชาติต่างๆที่ท่านเกิดมาบ่อยๆนะมาไว้ในตัวตน ท่านได้ร่างกายมนุษย์แล้วแต่จิตท่านเนี่ยยังเป็นสัตว์เดรัจฉานอยู่ยังฆ่ายังข่มขืนยังฉกขโมยยังอะไร ยังทำบาปต่างๆนานาท่านกำลังทำร้ายตัวเอง อย่างหนักกว่าที่ท่านทำร้ายผู้อื่นเพราะท่านจะลงนรกไปชั่วกัปชั่วกัลป์ ไม่มีวันได้ผุดได้เกิดทุกที่นั่นจะร้ายกาจมากกว่าในคุกตารางมากมายนะ ไม่มีโอกาสได้หายใจ แต่เชื่อไหมคะคนที่เขาทำผิดเขาเจ็บปวดเอง เขาไม่อยากทำผิดแต่เขาทนตัวเองไม่ได้เขาแพ้ภูมิตัวเขาเองนั่นเอง คนแบบนี้น่ากลัวด้วย น่าสงสารด้วยน่าช่วยเหลือด้วยและอยากจะแผ่เมตตาให้มากๆให้เขามีแรงพอที่จะสู้กับตัวเขาเอง เพื่อเขาจะไม่ทำบาปและไม่ส่งตัวเองลงนรก เพื่อเขาจะยับยั้งและรู้เท่าทันอุปทาน พอรู้เท่าทันอุปทานเขาจะโกรธน้อยลงการที่จะไปต่อยตีคนอื่นจะไปฆ่าฟันหรือเจ็บปวดในใจเหลือเกินอันนี้มันละไม่ได้มันหยามนี่คือศักดิ์ศรีจะต้องเอาเลือดมาล้างเท้าเพื่อศักดิ์ศรี พวกนั้นเป็นอุปทานทั้งนั้นและอุปทานนี่แหละที่ทำให้เขาเหล่านั้นต้องรับบาปกรรม เราในฐานะชาวพุทธเกิดมาแล้วในพุทธศาสนาในประเทศไทย เราก็ทำหน้าที่ช่วยกันเราช่วยเขาไม่ได้หรอกค่ะทั้งหมด นิสหน่อยก็ยังดีมี S เห็นไหมคะนิส <laughs> แสดงว่านิสของเรามันมีหลายนิดนิดนิดและเราหวังว่า อย่างน้อยนะคะ ครั้งหนึ่งเขาได้ถือศีลห้าครบอ่ะเขาจะต้องมีอะไรดีอยู่ในตัวบ้างนะ ขอให้เขามีเรี่ยวแรงพอที่จะเป็นคนดีเราเบาไหมคะสังคมเราก็เบานะคะ ถ้าคนที่เคยทำผิดเขามีเรี่ยวแรงพอที่จะเป็นคนดี ที่จะหันหลังให้บาปเวรที่เขาเคยทำแล้วเขาจะไม่ทำอีก เอาละค่ะ วันนี้ไปก่อนเพราะขืนพูดเดี๋ยวจะยาวอีกแล้ว <laughs> และเดี๋ยวจะแวะอีกแล้วหวังว่าธรรมะแม้แต่จะเป็นแกนหลักที่จะเป็นจุดประสงค์ที่นำมาบอกท่านหรือแม้แต่ธรรมะที่แวะข้างทางก็จะเป็นประโยชน์แก่ท่านพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะคะ
อย่าลืมติดตามรายการปฐมธรรมที่ช่องนี้นะคะ